สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ มื้อนี้แพรวาก็มีเรื่องเล่านะคะ และก็ความกระจ่างแจ้งหรือว่าความคิดเห็นจากพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะว่าคนไทยรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ ทุกคนว่าหลักๆแล้วมุมมองความคิดของคนลาวเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ทุกคนบ่น่าละนะคะ คนไทยถึงได้แบบว่า อ่าพยายามคิดเสมอนะคะว่าเราอาจจะมีความคิดที่เหมือนกันคล้ายๆกัน เพราะว่าเนื่องจากอ่าภาษาวัฒนธรรมและการเป็นอยู่ของเราระหว่างไทยกับลาวมันแทบจะเหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่าคน คนลาวส่วนใหญ่คือต้องด้อยค่าตนเองและก็ยัง มีความคิดอคติกับคนไทยนั่นเองนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะแพรวาก็ขอฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ แล้วก็หนึ่งกำลังใจด้วยการกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ต้องพลาดทุกคลิปของแพรวานั่นเองด้วยค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้เราก็มาแบบ ละหอยละเหียนะคะ พี่น้องนะคะ คือนะพี่น้องนะคะ เอาจริงๆนะอย่างที่เราเห็นเนาะหลายๆคลิปหลายๆกระแสดราม่านะคะ ทุกคนเรื่องการใส่ภาษา เรื่องการอาเว้าจ้าแม้กระทั่งเรื่องการที่เหยียดหรือว่าเรื่องการที่จะเว้าให้คนงานนำกันนะคะ ทุกคน คือจริงๆอ่ะมันจะรู้อยู่แล้วว่าหลักๆคือคนลาวด้วยกันเองนี่แหละชอบจะดูถูกกันเองว่าเออทำงานอยู่ประเทศไทยมันได้ดีแนวใดว่าสุดท้ายก็คือทำงานเป็นขี้ข้าเขาคือเก่า เราอยากให้มองว่าโอกาสที่สำคัญ หรือว่าความเป็นอยู่หรือการที่เขาให้เกียรติ มันเกิดจากตัวเราเองที่เราคิดตั้งแต่เริ่มนะคะ ทุกคนอย่างเช่นบอกว่าเออ ต่อให้เราเรียนรู้อ่ะอะไรมากมาย แต่สุดท้ายเราไปทำงานเราก็ได้แค่นั้น คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะทุกคนว่าเอาจริงๆนะ การศึกษาหรือว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ คนไทยนี่คือให้ความสำคัญกับการศึกษามาก ขอชื่นชมจากใจจริงนะคะ ทุกคนในฐานะที่แพรวาเป็นคนหนึ่งที่เคย ไปเรียนกับน้องหรือว่าไปโรงเรียนไปสอนคอร์สต่างๆนานาเคย เอาจริงๆนะมาอยู่ไทยเนี่ย แพรวา จำไม่ได้เลยว่าแพรวาทำงานบ้านแพรวาไม่เคยเจอน้องหรือไม่เคยได้เลี้ยงน้องแพรวาเลี้ยงน้องตั้งแต่ที่อยู่กับเด็กนะ ตอนนั้นอะแพรวาทำงานอยู่ที่อ่ะ เออบางบอนห้านะทุกคนแล้วก็อยู่กับคนจีนนี่แหละ จีนจีนผสมไทยนะทุกคนจีน จีนครึ่งไทยครึ่งไทยครึ่งจีนแล้วทีนี้ก็มีน้องเนาะเราก็เรียนรู้กันไปเรียนรู้รู้รู้ชอบและเขาก็จะรู้เลยว่าเออการที่แบบ มันเหมือนทำให้แพรวารู้ตั้งแต่ที่แพรวายังอายุ สิบสาม ปีที่เรียนรู้เกี่ยวกับอยู่กับเด็กแล้วเขาจะรู้ว่าเออการศึกษาเขาให้กับเด็กเป็นแบบนี้นะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเขาไม่เคยสอนเด็กเลยว่าเราอ่ะไม่มีการศึกษาเราไม่มีความรู้อ่าเราสอนไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นเขาไม่เคยว่าอย่างนั้นเลยนะเอาจริงๆเลยไม่เคยว่าเลยนะไม่เคยบอกว่าเออพี่พี่แพรวาไม่มีความรู้พี่แพรวาไม่เป็นอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าพี่แพรวาไม่ได้เรียนนู่นนี่นั่นคือเขาจะไม่พูดเขาบอกว่า อ่าลองถามพี่เขาซิพี่แพรพี่เขารู้ไหมพี่เขารู้เหมือนเราหรือเปล่าแต่ถ้าเด็กบอกว่า พี่แพรวาไม่รู้เพราะว่าพี่แพรวาไม่ได้เรียนพี่แพรวา ถ้าเด็กเผลอพูดว่าเออพี่แพรวาไม่ได้เรียนพี่แพรวาไม่รู้หรอกพี่แพรวาโง่โน่นนี่เขาจะสอนลูกเขาทันทีเลยนะคะว่าอย่าพูดอย่างนั้น อย่าไปดูถูกคนอื่น อย่าไปดูถูกเขา ที่เขาไม่ได้เรียนน่ะก็จริงแต่เราอย่าไปดูถูกเพราะว่าความคนเรารู้ไม่เหมือนกันพี่เขาไม่ได้เรียนเออพี่เขาไม่รู้สิ่งนี้เพราะว่าพี่เขาไม่ได้เรียน แต่เราอย่าไปดูถูกพี่เขาอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราดูถูกพี่เขาอย่างนั้นเท่ากับว่าเราก็ไม่ได้เรียนเราก็เรียนไปเราก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะว่าขนาดเราเรียนแท้ๆเรายังดูถูกคนอื่นที่เขาไม่ได้เรียน นี่ค่ะทุกคนมันคือคำสอนที่มัน ประทับใจนะจริงๆนะประทับใจ แต่ในฐานะที่เราเป็นพี่เลี้ยงเนาะหรือว่าเราเป็น อ่ะแรงงานเราจะพูดให้กำลังใจเนาะใช่ครับพี่แพรวาไม่รู้พี่แพรวาไม่ได้เรียนนั่นแหละก็คืออ่ะละงั้นตอบต้องสอนพี่แพรวาด้วยนะต้องบอกพี่แพรวานะคะว่าอ่าอย่างนี้มันอ่านว่ายังไงคือเราเพื่อจะ ให้เด็กอะรู้จักคิดรู้จักแบบอ่ะค้นหาคำตอบเพื่อจะได้รู้ว่าเออโดยที่เราไม่ต้องตัดเพ้อเขาหรือว่าต้องใส่อารมณ์หรือว่าต้องใส่แบบในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปอะทุกคนอันนี้คือคือสำหรับตัวแพรวานะแพรวาจะคิดแบบนี้นะ แต่ว่าเราก็จะมองอีกมุมหนึ่งอันนี้คือการสอนและการเรียนนี่คือคนไทยเขาให้ความสำคัญอย่างมาก ทุกคนเชื่อไหมคะปัจจุบันนี้แพรวาก็อยู่กับเด็กเนาะกลับมาจากโรงเรียนนะน้องกลับมาจากโรงเรียนแทบจะหกโมง เลิกเรียนไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะเด็กอะ คืออายุแค่สี่ขวบนิดๆอะไปตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง กลับมาถึงบ้านห้าโมงกว่าเกือบจะหกโมงแต่บางบางคนนะเด็กบางคนนะที่แพรวาเคยอยู่ ออกตั้งแต่เจ็ดโมงกลับมาถึงบ้านนะ ออกตั้งแต่หกโมงครึ่งก็มีเจ็ดโมงก็มีกลับมาถึงบ้านทุ่มหนึ่งสองทุ่มไปเรียนพิเศษนะคะทุกคนแล้วก็มาได้รีแลกซ์อ่า รีแลกซ์โน่นนี่นั่นก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วก็กินข้าวมาจากข้างนอกแล้วก็มารีแลกซ์มาเล่นดูการ์ตูนสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ ดูหนัง ดูการ์ตูนดูหนังสักหนึ่งชั่วโมงก็คือให้รางวัลไปแล้วก็หลับแล้วก็นอน คือเขาจะแพรวาชอบในความเป็นคนไทยที่สอนลูกนะ คนที่มีเวลาเนาะไม่รู้ว่าเราอยู่ครอบครัวที่สมบูรณ์หรือเปล่า หรือว่าครอบครัวที่มีความรับผิดชอบมีกฎระเบียบหรือเปล่า คือเขาจะรู้ว่าเวลาเรียนก็คือเรียน เวลารีแลกซ์เวลาเล่น เวลาดูก็คือเล่นไปแบ่งเป็นสัดส่วนไป อันนี้คือสิ่งที่มันมันดีมากนะ มันดีมากเราก็พยายามที่จะเอาแบบอย่างอยู่นะ ในการที่ทำงานเป็นขั้นตอนอย่างเช่น เวลาที่เราทำงานเราก็จริงจังกับงานเกินไป เวลาที่เราหยุดเราอยากจะเที่ยวเราก็ได้ไปเที่ยวเราอยากนอนเราก็เออวันนี้เรานอนเราอยากจะใช้เงิน วันนี้เดือนนี้เราจะใช้ยังไงเราก็ใช้ไปคือมันมีจุดที่แบ่งชั้น นี่แหละค่ะทุกคนในการที่เราทำงานเราได้สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่เรามาในมาทำงานในประเทศไทยเนาะถึงบอกว่าการศึกษาเราไม่ได้จำเป็นแค่ว่าเราสอนหรือว่าเราดูเด็ก แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ไปกับสิ่งสิ่งนั้น อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แพรวาชอบนะ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะทุกคน แล้วคนที่แบบว่ามันจะแตกต่างกับที่ลาวของเราคือเรียนฉันมาจากโรงเรียนฉันก็ไม่สนใจเล่นก็เล่นยาวไปเลย แล้วคนที่ไม่ได้เรียนก็ชอบมาดูถูกแล้วคือบางคนก็แบบปล่อยปละละเลย คืออาจจะเป็นบวกกับการที่เราไม่มีเวลาสอนเขาหรือเปล่า เราไม่มีเวลาบอกเขาหรือเปล่านี่เราก็ไม่แน่ใจนะ แต่ละครอบครัวแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกัน แต่แพรวาเชื่อว่าที่ประเทศลาวหรือว่าในในลาวอ่ะ หรือว่าครอบครัวคนลาวบางคนอ่ะ คือเป็นตัวอย่างที่ดีมากอย่างเช่นนะแพรวาจะพูดเลยว่า อ่ะอาวนะอาวหรือว่าอาเนาะเรียกว่าอาแล้วกันนะอาอาวเนาะไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ชายอ่ะ น้องของพ่อนะคะ ทุกคนเป็นน้องของพ่อแพรวาที่เขาสอนลูกได้ดีมาก แล้วเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมมากนะคะ ทุกคนการศึกษาดีมากและลูกนี่บอกเลยว่า พูดภาษาลาวนี่แทบจะได้น้อยมาก พูดแต่ภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนนะ แต่ว่ากว่าที่เขาจะประสบผลสำเร็จในด้านนั้นเขาก็คือต้องฝึกฝนมาเรียนที่ประเทศไทยเป็นนักเรียนเป็นนักบวชเป็นนักอะไรสารพัดนักเลยทุกคนจนกระทั่งผลักดันตัวเองให้มันได้ดิบได้ดี และเขาก็จะสอนลูกเขาในสไตล์แบบไทยบ้าง ญี่ปุ่นบ้างนะ เพราะว่าแฟนเขาไปทำงานที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เหมือนอ่ะฝรั่งเศสบ้างนะทุกคนก็คือเหมือนอังกฤษบ้าง ก็คือเขาจะใส่สเต็ปลงไปแบบนั้นคือรู้เลยว่า เออเขาจะไม่ดูถูกใคร ขนาดพี่เลี้ยงที่เป็นญาติพี่น้องหรือว่าอะไรที่เราไปนี่เขาก็ยังแบบจะถึงจะพูด ภาษาลาวไม่ค่อยได้ แต่เขาก็จะพยายามที่จะสื่อสาร และก็เลยให้เราได้เรียนรู้ว่าเราไม่ควรจะด้อยค่าคนอื่นที่เราไม่รู้เลยภาษาอังกฤษ เอาจริงๆนะแพรวาตอนที่แพรวาเรียนอะ A B C D นี่แพรวายังท่องไม่เป็นเลย ยังไม่รู้เลยว่าอันไหน A B C D แพรวาเป็นจากที่แพรวาได้มาทำงานในประเทศไทย แล้วแพรวาได้สอน คือไม่ได้สอนหรอก คือดูพ่อแม่เขาสอนน้อง แล้วน้องก็บอกว่าเออ แล้วก็แกล้งทำเป็นถามน้อง อ่า วันนี้เป็นคุณครูใช่ไหมคะ วันนี้เป็นคุณครูใช่ไหมครับ อ่ะงั้นสอนพี่แพรวาเลยว่าการอะไรน้องก็จะสอนเนี่ยค่ะทุกคน มันเหมือนเราได้ฝึกเด็กไปด้วย และเราก็ได้เรียนรู้จากเด็ก อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่แพรวารู้สึกปลื้มใจมากนะ ต้องชื่นชมนะทุกคน บางครั้งเนี่ยเราเราทำการบ้านงูงูปลาปลานะ เราก็ทำไป เราก็ยังได้รู้ว่าเออ เด็กยังบอกเลยว่าแบบนี้แบบนี้เรายังได้ข้อคิดหรือว่าเราได้ตอบโจทย์จากเด็กอะ แล้วเจ้านายทุกคนเชื่อไหมคะว่าเขาจะบอกเราว่า ยิ่งเราไม่เป็นเรายิ่งต้องพยายาม เรายิ่งต้องเรียนรู้เดี๋ยว พี่แพรวาก็จะซึมซับไปจากตัวน้องๆเอง อันนี้คือไม่ใช่แค่เจ้านายของแพรวานะ หรือว่าไม่ใช่แค่แพรวาที่แพรวาเคยทำงานมาด้วยนะ แม้กระทั่งคอมเมนต์จากพ่อพ่อพ่อพี่พี่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายแหล่นี่แหละค่ะทุกคนก็คอมเมนต์แบบนั้นเออ นั่นแหละคือการเป็นสิ่งที่เรียนรู้ไปในตัว คนไทยเขาเป็นคนที่ให้โอกาสไม่มีการปิดกั้น คนไทยเขาเป็นคนที่ชอบอยากจะเอาความรู้ หรือว่าสิ่งที่เขามีอยู่อ่ะ สิ่งที่เขาได้เรียนรู้อ่ะ ชอบเผยแผ่ ชอบเปิดเผย ชอบพูด ชอบคุย ชอบเล่าให้เราฟัง ชอบให้ความรู้แก่เรา ไม่เคยปิดบังความรู้เลย อันนี้คือคนไทยค่ะทุกคนจริงๆนะขนาดแพรวาเนี่ยอยู่ประเทศไทยจริงๆเลยนะ แพรวาไม่เคยจำทางเลยเวลาที่แพรวาไปไหนก็แล้วแต่แพรวาเป็นคนหนึ่งที่จะไม่จำเรื่องเส้นทางถนนหนทางเป็นคนหนึ่งที่ไม่จำนะ เวลาจะไปไหนแต่ละทีเนี่ย <laughs> ต้องถามก่อนและที่แพรวาอยู่ปัจจุบันเนี้ยถ้าแพรวาถามว่าจะไปไหนแกก็จะบอกเออเส้นนั้นเส้นนี้นะแบบนั้นแบบนี้คือจะบอกรายละเอียดของเรา อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราเรารู้เลยว่าบางครั้งอ่ะสิ่งเล็กๆเรื่องเล็กๆนะทุกคนแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วทางความคิดของเรานะ อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่แพรวาอยากจะมาบอกมาคุยนะคะพี่น้องเนาะโอเคเด้อค่ะเรื่องเล่าทั้งเบิดนะคะแพรวาก็เล่าไม่รู้เล่าอะไรไปหลายแหล่เลยนะคะทุกคนนะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงก็ <laughs> สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขอฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานะคะชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ต้องพลาดทุกคลิปด้วยนะคะสวัสดีสบายดี